สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์ม3บาท5บาท ในช่วง Blues Today ครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับ ก็ก่อนอื่นเหมือนเดิมครับ เราก็จะขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดายูสุเลมอนโซดาเรดเลมอนโซดาแล้วก็บ๊วยเลมอนโซดาครับ มีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับ แล้วก็ขอบคุณทาง Suzuki ครับกับ โปรโมชั่นพิเศษครับ Super Platinum Deal ครับขั้นกว่าของความคุ้มค่ากับส่วนลดรวมสูงสุด 150,000 บาท Suzuki XL7 ครับเหลือราคาเริ่มต้นเพียง 734,000 บาท และ Suzuki CS ครับเหลือราคาเริ่มต้นเพียง 378,000 บาท พร้อมขับฟรีไปเลย 90 วันครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 7 เมษายนนี้ครับ สอบถามได้เพิ่มเติมที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ ไปว่าถึงข่าวที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ มีอะไรกันเมื่อคืนที่ผ่านมา The Times ครับมีรายงานบอกว่าโคพาเมอร์จะไม่ลงเล่นให้กับอังกฤษในวันพรุ่งนี้ในเกมที่จะพบกับทีมชาติบราซิล ขณะที่เซาเกตก็ออกมาพูดถึงพาเมอร์ครับ เขาบอกว่าผมไม่แปลกใจเลยที่โคพาเมอร์ทำผลงานได้ดีให้กับเชลซีในฤดูกาลนี้ คุณสามารถเห็นโคพาเมอร์และมองเห็นคุณภาพที่เขามีมาโดยตลอด ช่วงเวลาที่เราใช้ร่วมกันกับทีม U21 เมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว แค่ดูการฝึกซ้อมคุณก็จะเห็นว่าโคพาเมอร์เนี่ยเป็นตัวจบสกอร์ในทางเทคนิคที่โดดเด่นขนาดไหน ผู้เล่นบางคนได้รับโอกาสในเกมครับ และคุณคาดหวังให้พวกเขาทำประตูได้ เพราะเทคนิคและความรู้สึกของพวกเขาในการจบสกอร์นั้นแข็งแกร่งมาก โคมีสิ่งนั้นอย่างแน่นอน ขณะเดียวกันนะฮะก็ มีบทสัมภาษณ์ของลีออนไบลี่ครับนักเตะแอสตันวิลล่าครับ ออกมาบอกว่าในอังกฤษมีทีมใหญ่ๆที่เรียกตัวเองว่า Big Six ทั้งอาร์เซนอลและเชลซีมันเป็นความฝันของผมมาโดยตลอดครับที่จะได้เล่นใน Premier League และตอนนี้ผมกำลังทำได้ดีใครละจะไม่อยากย้ายไปเล่นให้กับทีมใหญ่นะครับซึ่งจริงๆลีออนไบลี่เนี่ยตอนอยู่เลเวอร์เนี่ยเคยมีข่าวว่าเชลซีด้วยนะครับแล้วก็จริงๆแกต่อสัญญาฉบับใหม่กับวิลล่าไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นก็ตีไว้เป็นลือเลยนะฮะ ขณะเดียวกันนิซ่าคินเซล่ารายงานว่าแองเจโลกาเบรียลครับนักเตะเชลซีที่ถูกส่งไปให้สตาร์บุกยืมตัวต้องพักทั้งฤดูกาลนะครับกลับมาที่คอปแฮมเรียบร้อยเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บไส้เลื่อน ขณะที่เลอกิฟส์รายงานว่ามาโลกุสโตมีการป่วยครับคาดว่าน่าจะติดเชื้อไวรัสและกำลังกลับมาที่เชลซีเพื่อรักษาตัวและจะพลาดการเล่นให้กับฝรั่งเศสชุด U21 ในทั้ง2เกม ขณะที่คอร์ตออฟไซด์ครับรายงานว่าสัญญาฉบับใหม่ของกาลาเกอร์คืบหน้าไปอย่างช้าๆครับแม้ว่าจะมีการติดต่อกับเชลซีแบบใหม่ก็ตามทั้งสองฝ่ายจะต้องหาข้อตกลงที่พอใจทั้งสองฝั่งเพื่อสมดุลทางการเงิน ขณะเดียวกันฮะก็มีเรื่องของบทสัมภาษณ์ของซูดาคอฟครับเพื่อนร่วมทีมชาติที่พูดถึงมิคาโลมูดริกนะครับเขาบอกว่ามูดริกเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์ครับเขาสามารถเล่นในตำแหน่งไหนก็ได้ไม่ใช่แค่ปีกเท่านั้นแต่เขาสามารถเล่นตรงกลางสนามและเป็นกองหน้าตัวกลางได้ผมแน่ใจว่าเขามีอนาคตที่สดใสรออยู่ข้างหน้าที่เชลซีมันต้องใช้เวลาและผู้คนควรไว้วางใจเขา ผมกับมูดริกคุยกันทุกวันครับและในบางสถานการณ์ผมเรียนรู้จากเขาและเขาก็ให้คำแนะนำแก่ผมเขามีความท้าทายใหม่ๆที่เชลซีในฤดูกาลนี้แต่เขาเป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์มากมายและมีความทะเยอทะยานยิ่งใหญ่ผมคิดว่าเขาจะมีอนาคตที่ดี ขณะที่สื่อในโปรตุเกสครับรายงานว่าเชลซีเนี่ยส่งแมวมองเป็นครั้งที่3ในรอบ3เดือนเพื่อไปดูฟอร์มของวิกตอร์เคียวเกเรสครับโดยตรงเชลซีจับตาดูเคียวเกเรสในเกมที่จะเจอกับโปรตุเกสเมื่อคืนที่ผ่านมาด้วย ขณะที่บิลครับรายงานว่าเชลซีและสเปอร์เนี่ยพยายามในการเซ็นสัญญากับโจนาธานทาครับกองหลังของเลเวอร์คูเซ่นในเดือนมกราคมแต่นักเตะสนใจที่จะไปเล่นให้กับทีมที่ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกมากกว่า นอกจากนี้ครับทางโรมาโน่รายงานว่าเชลซีเนี่ยส่งแมวมองติดตามเลนี่โยโรเป็นประจำครับเชลซีรู้จักนักเตะรายนี้เป็นอย่างดี ขณะที่ทางดาเมเซชครับนักข่าวของ Sky Sport เนี่ย ก็ออกมาพูดถึงกาลาเกอร์ครับเขาบอกว่ามันยากที่จะบอกได้ว่าการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์เป็นไปได้หรือไม่หากคุณดูว่าเกิดอะไรขึ้นในสนามกาลาเกอร์เขาชอบที่จะอยู่เชลซีและปอเชติโน่ก็รักเขาที่เชลซีเช่นกันนะครับก็เดี๋ยวรอดูฮะว่าจะต่อสัญญาได้เมื่อไหร่นะฮะ ขณะเดียวกันมีรายงานว่าเอดานาซาเลือกทีมฟุตบอล5คนของเขาแบบไม่มีผู้รักษาประตูครับประกอบด้วยเจนฟังโกโซล่าแฟรงค์ลัมพาร์ดเอดานาซามาตาแล้วก็ดิเย่ดร็อกบานะครับ นอกจากนี้เดอะเทเลกราฟรายงานบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเชลซีคือทีมที่พยายามมากที่สุดในการเซ็นสัญญากับเอนดริกจากพาเมรัสครับโดยเชิญพ่อแม่ของนักเตะเนี่ยมาเยี่ยมชมคอปแฮมเมื่อเดือนตุลาคม 2022 ถึงได้เจอกับเตียโกซิลวา จอร์จินโยและอัสปริเกตาแต่การเจรจากับพาเมรัสเรื่องค่าตัวนักเตะเนี่ยจะยังไม่สามารถย้ายมาร่วมทีมได้เป็นเวลาเกือบ2ปีแล้วก็ดีลนี้ก็ไม่เกิดขึ้นนะครับ ขณะเดียวกันนะฮะก็ สิ่งข่าวอื่นที่น่าสนใจมี Sky Sport รายงานนะฮะเพิ่มเติมบอกว่ามาเลเซียแอร์ไลน์เนี่ยหมดสิทธิ์เป็นสปอนเซอร์คาดอกของเชลซีหลังจากที่ไปสนับสนุนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฐานะ partner ระดับโลกนะครับ นี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะฮะในช่วงทีมชาติเนี่ยข่าวอาจจะไม่เยอะมากนะฮะก็เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผม DJPalm พสิทธิ์ครับ ตอนนี้ผมอยู่กับนักฟุตบอลของสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ด คุณเจชนาทิพย์ คุณเจนเจนรบ และคุณอินส์ชวัต วันนี้พวกเรามารวมตัวกันแบบนี้ แน่นอนว่ามีกิจกรรมดีๆ มาฝากคอบอลบอกเลยครับว่างานใหญ่ใหญ่ขนาดไหนครับคุณเจครับ
ใหญ่มาก ๆ ครับ สิงห์ World of Football Skill Challenge ค้นหาสุดยอดทีมจากทั่วประเทศนะครับ ไปท้าดวลกับนักฟุตบอลสโมสรเชลซี
และเชียร์สิงห์บลูแบบติดขอบสนามที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นัดปิดฤดูกาล 2023 และ 2024 ครับ
ในแต่ละ Challenge สมาชิกทีมแต่ละคนจะมีโอกาสคนละ 5 ลูก skill แรกนั่นคือ Passing ทักษะการผ่านบอลไปยังจุดต่างๆ ภายในเวลา 60 วินาที ซึ่งเราจะมีทั้งหมด 5 เป้า แต่ละเป้าคะแนนจะแตกต่างกันออกไป Challenge ต่อไปคือ Shooting ทักษะการยิงประตู มีเวลาให้ 60 วินาทีเหมือนกัน แต่ละเป้าจะมีคะแนนแตกต่างกันไปเช่นเดียวกัน และ skill สุดท้าย Crossbar ทักษะความแม่นยำ เปิดบอลชนคานต้องแม่นมาก ๆ ซึ่งพอสมาชิกทีมแต่ละคนทำ Challenge ครบทั้งหมดแล้วนำคะแนนของทุกคนในทีมมารวมกันเพื่อจัดอันดับ Ranking โดยอันดับที่ 1 ถึง 16 ในแต่ละสนามจะได้เข้ารอบ Grand Final ต่อไป ส่วนในรอบ Grand Final เราจะทำการแข่งขันในรูปแบบน็อกเอาท์และทำการแข่งจนได้ผู้ชนะเพียงทีมเดียวเท่านั้นที่จะได้ไปท้าดวลกับนักฟุตบอลสโมสรเชลซี พร้อมกับเชียร์สิงห์บลูแบบติดขอบสนามในนัดปิดฤดูกาลอีกด้วยครับไหนๆวันนี้อยู่กับนักฟุตบอลของสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดแล้ว ผมขอให้ทั้ง 3 คนสาธิต skill challenge ทั้ง 3 skill นี้ให้ดูได้ไหมครับ
ได้เลยครับ ไปดูกันครับ skill ที่ 1 passing ทักษะการส่งบอลเข้าจุดต่างๆ skill ที่ 2 shooting ทักษะการยิงบอลนิ่ง และ skill สุดท้าย crossbar ทักษะความแม่นเปิดบอลชนคาน เพียงสแกน QR code เพื่อเข้าสมัครกิจกรรมหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook สิงห์ World of Football ครับ แล้วเจอกันครับ
แล้วเจอกันครับ